สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ วันนี้เรากลับมากับเรื่องราวเรื่องเล่าหลังร้าน วันนี้อาจจะเป็นมุมแปลกๆนิดนะครับ ไม่ได้ถ่ายกันที่ประจำที่เราเคยถ่ายกัน สืบเนื่องจากคลิปก่อนที่ผมรีวิวน้ำมันเครื่องของ Castrol ไปนะครับ มีคนถามเข้ามาว่า เอ๊ะ ถ้าผมอยากเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Castrol เนี่ย เราสามารถไปที่ไหนอะไรยังไงได้บ้าง วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสนะครับ พาเจ้า Big Bike Honda CB650F คันนี้ มาเยี่ยมชมนะครับ ณ จุดบริการ Castrol Bike Point นะครับ ว่าทางจุดบริการ Castrol Bike Point เนี่ยมีบริการอะไรยังไงบ้าง มาเราไปชมกัน มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับพี่ Honda CB650F ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองเลยครับคันนี้
ครับ
อย่างวันนี้ผมเอา Honda CB มาจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับของพี่มีแนะนำอะไรบ้างไหมครับ
อ๋อมี Castrol Power One Racing เป็น 10W50 ครับ
ตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับบิ๊กไบค์เลย
ครับผมอ๋อสำหรับบิ๊กไบค์
แล้วก็เปลี่ยนพร้อมไส้กรองด้วย
ครับผม
ได้อย่างนี้ก็เดี๋ยวจัดการเลยครับพี่เปลี่ยนเลยได้เลยครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ผมกำลังจะให้ทางพี่ช่างเขาเปลี่ยนตัว 10W50 นะครับ ตัวนี้ที่เคยทำคลิปรีวิวไป ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำมันสังเคราะห์ 100% นะครับ ตัวนี้จะมีเทคโนโลยีตัว Less Delight นะครับ ที่มันจะเป็นเหมือนฟิล์มเข้าไปเพื่อลดแรงเสียดทาน แล้วก็ช่วยกันในการระบายความร้อนหลาย ๆ อย่างนะครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมลองใช้ดูเนี่ย ล่าสุดเอาไปลองวิ่งในสนาม รู้สึกมันลื่นขึ้น ลื่นขึ้นแบบรู้สึกได้ แต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือเรื่องของความร้อน การระบายความร้อนเนี่ยอย่างถ้าเกิดเราใช้รถทั่วไป ถ้าเกิดวิ่งบนถนนนะบางคนเอ้ยวัดความร้อนเราจะวัดได้ไง เพราะเดี๋ยวเราเจอรถติดบ้างไม่ติดบ้าง ความร้อนมันต้องขึ้นขึ้นลงลงสวิงแล้วโดยเฉพาะบิ๊กไบค์นะครับ อุณหภูมิ100 องศานี่เป็นเรื่องปกติสำหรับเวลาวิ่งรถติดแต่จากที่ผมไปลองเนี่ยคือผมลองวิ่งในสนามเลย สนามในที่นี้ก็คือวิ่งอยู่คนเดียว pattern เดิมความเร็วใกล้เคียงของเดิมการยกคันเร่งทุกอย่าง pattern เดิมแบบเป็น10 10รอบนะครับ จากที่เคยน้ำมันเครื่องตัวที่ผมใช้ก่อนเนี่ยแล้วลองเปลี่ยนมาใช้ตัวเนี้ยมีความรู้สึกว่าอุณหภูมิน้ำมันเครื่องอ่ะอุณหภูมิของตัวน้ำหล่อเย็นและน้ำมันเครื่องเนี่ย มันน้อยกว่าปกตินิดนึงก็คือนั่นแปลว่ามันระบายความร้อนได้ดีกว่า อย่างตัวที่ผมไปทดสอบก็คือตัว Ducati Panigale เลยนะครับที่ขึ้นชื่อว่าร้อนอยู่แล้วจากที่เคยวิ่งอยู่แล้วผมจะเป็นคนติดนิสัยมอนิเตอร์ดูว่าอุณหภูมิความร้อนของเครื่องยนต์อ่ะขณะที่วิ่งมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ปกติที่เคยวิ่งดูผมจะจับเอ๊ะมันจะอยู่ประมาณ86 87 องศาถึง90 องศา แต่พอมาวิ่งตัวเนี้ย ทุกอย่างวิ่ง pattern เดิมหมด อุณหภูมิมันจะอยู่ประมาณ 85 86 87 องศานี่อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นคือมันเป็นจุดที่วัดได้เลยว่าณตัวการระบายความร้อนอ่ะมันทำได้ดีเลยระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อัตราเร่งก็รู้สึกว่าวิ่งเนี่ยตั้งแต่รอบแรกยันรอบสุดท้ายอัตราเร่งก็คือวิ่งดีไม่มีตกเลย พี่ครับแล้วอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องตัวเนี้ยแนะนำว่าถ้าเกิดเราใช้งานทั่วไปเนี่ยเราควรจะเปลี่ยนทุกกี่กิโลอะไรยังไงครับ
ทุก 6,000 โลครับหรือว่าสมรรถนะของรถของเครื่องยนต์หรือว่าลูกค้าใช้งานหนักหรือเปล่าอย่างนี้
ถ้าใช้งานหนักก็คือควรจะเปลี่ยนเร็วขึ้น
ครับผมถ้าใช้งานหนักก็ควรจะเปลี่ยนเร็วขึ้น เพราะว่าค่าความหนืดของรถ มันจะน้อยลง
ครับ
ครับ
คือจริงๆตัวเนี้ยผมจะมีถามว่าโอเคทางค่ายผู้ผลิตเขาจะมีเคลมไว้แหละว่าน้ำมันเครื่องสามารถใช้ได้ทุกกี่เปลี่ยนทุกกี่กิโลอะไรก็ไปแต่มันจะมี trick หนึ่งสำหรับเวลาที่ผมจะใช้จับความรู้สึกของผมเองนะครับคือเกียร์ด้วยความที่ว่าบิ๊กไบค์เนี่ย น้ำมันเครื่องมันอยู่ กับชุดคลัตช์ชุดเกียร์หมด เวลาน้ำมันเครื่องหมดสภาพหรือว่าถึงเวลาที่ควรจะต้องเปลี่ยนแล้วเราจะรู้สึกแล้วว่าเกียร์มันจะเริ่มแข็งหรือฝืดขึ้น อันนี้เป็น trick นิดนึงนะครับเป็น trick นิดนึงแต่โอเคตัวเนี้ยเคลมไว้ก็คือ 6,000 โลถึง 8,000 โลโดยประมาณนะครับเอ๊ะแล้วถ้าก็ยังไม่ใช่บิ๊กไบค์ครับมีน้ำมันเครื่องตัวไหนแนะนำอะไรไงไหมครับ
ก็จะมี ฝั่งด้านนู้นนะครับ
ตรงโซนดูนะครับเดี๋ยวพาผมไปดูนิดนึง
ครับผม อันนี้ตัวที่เราเปลี่ยนไปนะครับเป็น ของบิ๊กไบค์นะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็น Castrol Power One Racing นะครับ 10W50 ที่เราเปลี่ยนใส่เจ้า CB ไปเมื่อกี้ แล้วอย่างถ้าเป็นพวกรถทั่วไปครับพวกรถสูบเดียว 125 cc ครับจะเป็นตัวไหน
ก็จะเป็นตัวนี้ครับเป็น Castrol
เป็น Castrol Power One นะครับ
Power One 10W30 นะครับ
10W30 สำหรับเกรดทั่วไปพวกรถเล็ก
ครับผม
แล้วอย่างพวก automatic นะครับ
automatic ก็จะเป็นตัวนี้ครับ Castrol Power One
Castrol Power One Automatic
ครับ
จะเป็น 10W40 นะครับ แล้วก็เป็นจุกแบบพร้อมเติมเลย ก็อย่างของ Castrol เขาจะมีน้ำมันเครื่องแบบ ครบนะครับสำหรับรถในตลาดตั้งแต่รถเล็กยันบิ๊กไบค์เลยก็มีครบเลยนะครับ
ครับ
และอย่างตัวนี้ CB นี่ใช้ประมาณกี่ลิตรนะครับ เปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ประมาณ2 ลิตรครึ่งหรือ2.6 ลิตรเนี่ยแหละครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ครับหรือใช้ก้านวัด อีกทีหนึ่ง
ใช่
ครับ
เพราะว่าปกติรถบิ๊กไบค์บางรุ่นมันจะเป็นตาแมวให้เราดูระดับ แต่ตระกูล Honda CB จะไม่มีจะเป็นก้านวัดอย่างนี้ เนี่ยเอาไว้การจะเป็นก้านวัดเงี้ยคล้ายๆกับของรถยนต์นะครับ
นี่ครับ อันนี
สวัสดีครั้บ
พี่เจ้าของร้านครับ
อ๋อพี่เคนเจ้าของร้านนะครับสวัสดีครับพี่เคนโอ้วันนี้ลงมา
ใช่ครับสวัสดีครับ
take care เองเลย
<laughs> ปกติก็ทุกวันอยู่แล้วครับอย่างนี้ดูแลลูกค้าอยู่แล้วครับผม
อ๋อ ครับ ปกติมีบิ๊กไบค์มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเยอะไหมครับที่นี่
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับ เข้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่สเตอร์อะไรเปลี่ยนยางอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนยาง
ครับผมใช่ครับ
ก็คือเรา service บิ๊กไบค์ได้หมดเลย
ได้หมดเลยครับ
แล้วปกตินอกจากเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเป็น Castrol Bike Point แล้วของพี่มีทำอะไรอีกไหมครับที่นี่
ก็มีชุดอะไหล่ตกแต่ง อะไหล่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นน็อตสีมือเบรกมือคลัตช์แต่งอะไรประมาณนี้
ครับงี้รบกวนพี่เคนฝากร้านนิดนึงครับ
ร้านไพโรจน์ออโต้สวิตนะครับตั้งอยู่กม5นะครับบางนาตราด37นะครับผม เบอร์โทร 0852126496 นะครับ ยินดีให้บริการครับผม
ได้ก็ขอบคุณมากพี่เคนมากเลยนะครับ
ครับผมงั้นผมขออนุญาตดูแลลูกค้าท่านอื่นนะครับ
ครับผม ได้ครับโอเคครับนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาชมนะครับ
โอเคขอบคุณครับ
ณศูนย์บริการ Castrol Bike Point นะครับและยิ่งช่วงนี้นะครับมาตรการโควิดที่นี่ก็มีรองรับไว้หมดนะครับมีจุดวางแอลกอฮอล์ไว้ครบแล้วก็มีเก้าอี้วางเว้นระยะห่างครับระหว่างที่ทางเจ้าของรถเนี่ยรอช่างซ่อมรถหรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรก็ว่านไปนะครับจุดสังเกตง่ายๆนะครับณจุดบริการ Castrol Bike Point เนี่ยจะมีโลโก้หรือมีป้ายมีอะไรด้านหน้าอยู่ชัดเจนเลยนะครับถนนหนทางถ้าเราสังเกตดีๆจะเห็นอยู่เต็มไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์หรืออยากจะดูว่ามีจุดพื้นที่อยู่ตรงไหนบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับก็เข้าไปค้นหาได้เลยว่าณจุดบริการ Castrol Bike Point เนี่ยอยู่ใกล้บ้านคุณตรงไหนบ้างก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ